สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการในรายการ Inspection สำหรับวันนี้นะคะ กานต์ก็พาทุกคนมาอยู่ในย่านถนนรัชดา เอ๊ะพามาทำอะไรนะ หลังจากมีโควิดมานานเนี่ยความสวยมันก็ลดลง ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาเสริมความงาม ว่าแต่ที่นี่มีอะไรดีตามกานต์เข้าไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกวาง
วันนี้อยากให้กวางรับใช้อะไร
โหมากมายเลยอยากให้น้องกวางช่วยเหลือพี่มากๆ
<laughs> ได
เป็นยัง้ไงบ้างขอถามก่อน
ช่วงนี้เหรอก็หลังจากที่ปิดไป
อืม
ลูกค้าก็กลับมาอยากสวยเหมือนเดิมคือธุรกิจความงามเนาะอืมพอพอ
เออ พี่ก็อยากสวยอ่ะ
ใช่พอหยุดสวยไปตีนกาเอยริ้วรอยเลยอะไรอย่างนี้ก็กลับมา
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะเข็มเนาะ
ใช่ <laughs> ไม่พอแต่งแล้วเดี๋ยวนี้แต่งอย่างเดียวไม่พอจ้ะ
ใช่
อืมต้องช่วยเข็มด้วยนะคะ
เออนั่นแหละพี่ก็เลยอยากให้น้องกวางเนี่ยแนะนำให้พี่หน่อยว่าวันนี้พี่ควรจะทำอะไรบ้าง
อือฮึ อืมได้เลยเอางี้ดีกว่ากวางแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอเลยดีกว่าเพราะคุณหมอน่าจะแบบตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของผิวหน้าหรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปหน้าอะไรแบบนี้นะคะ
อืม งั้นรบกวนน้องกวางด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวกวางขอบัตรประชาชนก่อนค่ะพี่การ
ได้
จะได้ทำประวัติไว้เลย
ทำไปขับขี่แล้วกันนะแล้วตอนนี้ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะทยอยมาต้องนัดเป็นเวลาไหมคะ
ทยอย ใช่ค่ะตอนนี้เราก็จะนัดลูกค้าแบบชั่วโมงละหนึ่งคนเราก็จะมีในส่วนของเสื้อด้วยเหมือนเป็นชุดคลุมโลกอะค่ะเดี๋ยวพี่การก็จะต้องได้ใส่เป็นชุดแบบนี้เลยนี่เป็นชุดเราก็จะมี
กันฝน
คล้ายๆเป็นชุดแบบคลุมโลกอะไรอย่างนี้เราก็จะให้กับลูกค้าทุกคนอะใส่
อ๋อ
ก็จะได้เป็นการแบบเนาะเขาก็จะได้สบายใจเราก็จะแบบอืม
อืมเป็นการป้องกันในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวให้น้องมาดูแลพี่การในเรื่องของการใส่ชุดอ่ะน้องมุ้ยเชิญค่ะ
อืม อันนี้ก็คือจะบริการลูกค้าแบบนี้ทุกคนเลย
ใช่ใช่
โอ้
ทุกคน
โหดีจังเลย อ๋อ
เอาหัวเออ
ใช่สวัสดี อ๋อเป็นแบบนี
ใช้ ลูกค้าก็จะรู้สึกปลอดภัยเรามีแบบแอลกอฮอล์ทุกมุม
ที่ อืม
<laughs> อืม
ก็คือเข้ามาไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าในทุกๆมุมเนี่ยทางคลินิกเนี่ยก็จะวางเจลแอลกอฮอล์ไว้เผื่อลูกค้าแบบรู้สึกเฮ้ยมือฉันเปื้อนหรือเปล่าก็สามารถ
ใช่ มี มีมี ใช่ ใช่ใช่ค่ะกดได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้น้องพาพี่การไปพบกับคุณหมอเลยนะคะ
กดได้เลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีคัะ
อ่าสวัสดีคร บ่คุณกานต์นะครับ
ค่ะ
วันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรเอ่ย
โอ้ยเนี่ยอยากให้คุณหมอดูเลยอะว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อโอเคครับไหน
ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ
รบกวนถอดแมสเลยครับ จากที่สังเกตดูนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยของหน้าโซนกลางกับโซนล่างเนาะ
อือหือ
ก็ตรงนี้สามารถใช้ตัว Fix Face ช่วยได้เนาะก็จะสามารถเก็บกรอบหน้าให้ชัดขึ้นแล้วก็ทำให้บริเวณส่วนแก้มเนี่ยมันกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่เนาะ ก็ตัวร่องแก้มตัวร่องน้ำหมากนี้มันจะดูตื้นลงแล้วก็จะดูมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยเนาะ
อืม
ก็ตรงนี้สามารถใช้ตัวโบท็อกช่วยได้
ค่ะ
ก็จะสามารถ ฉีดบริเวณหางตาหว่างคิ้วแล้วก็รอยบนหน้าผากได้นะครับ
ไอตัว Fix Face เนี่ยเจ็บไหมคะ
ก็เราจะมีการฉีดยาชาบริเวณจุดเปิดเนาะก็ระหว่างทำจะไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่
อืม แต่กลับบ้านไปแล้ว
อาจ อาจจะมีรู้สึกตึงๆประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้
อ๋อ แล้วอย่างนี้มีวิธีการดูแลยังไงคะหลังจากทำไปแล้ว
หลังจากทับก็ต้องเน้น เรื่อง การรักษาความสะอาดบริเวณแผลเนาะก็ไม่กินพวกของหมักดองงดบุหรี่แอลกอฮอล์เนาะ
อืม
สักสองสัปดาห์ให้แผลมันหายสนิทดีก่อนครับผม
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับผม
แค่นั้น
ครับ
ออกไปสวยเลย
ครับผมสามารถไปเที่ยวต่อได้เลย
อ๋อ โอเค หลังจากนี้ทำยังไงต่อคะ
โอเคก็เดี๋ยว
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้น้องผู้ช่วยทำความสะอาดใบหน้าเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ หลังจากทำหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อยากจะขอสัมภาษณ์เจ้าของคลินิกนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
จุดเริ่มต้นก็มาจากการทำหน้านี่แหละค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> ก็คือเราอะด้วยความที่เราก็เป็นผู้หญิงเราก็มีความแบบรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากสวยเราก็เลยไปทำหน้าเสร็จทีนี้พอไปทำหน้าเสร็จเราก็รู้สึกว่าอืม เราลองเอาหน้าเราเนี่ยลองไปโปรโมทดูเราก็ไปโปรโมทอุ้ยตอนนั้นเมื่อสมัยแบบ แปดเก้า ปีเราก็โปรโมทเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ศัลยกรรมพอเสร็จทีนี้ก็มีคนสนใจมาเยอะมากแรกๆเราก็เริ่มต้นแบบเป็นเซลล์ก่อนอ่ะมีคนสนใจเรามานะเราก็เลยแบบส่งคนที่สนใจเนี่ยค่ะไปที่คลินิกที่เราทำหน้าเสร็จส่งไปประมาณหกเดือนปรากฏว่าเขาก็แบบไม่อยากรับลูกค้าเราละพอรับมันก็อาจจะต้องมีค่าแบบค่าคงค่าคอมอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบอืมนะมีความมั่นใจว่าอุ้ยฉันก็มีลูกค้าอยู่ในมือแล้วฉันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดคลินิกความงามของเราเลยค่ะ
อืม แต่ว่าการเปิดคลินิกก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะต้องต้นทุนอย่างนี้ล่ะ
ตอนนั้นช่วงที่เราทำเป็นเซลล์ค่ะเราก็มีเงินเก็บจำนวนหนึ่งเราก็เลยเอามาเปิดก็เริ่มจากเล็กๆก่อนพอเราเริ่มมีลูกค้าเราก็มีการขยับขยายมากขึ้น
อืม ใช้เวลากี่ปีคะ
แปดปีค่ะพี่นับตั้งแต่วันที่เปิดคลินิกครั้งแรกจนมาถึงตอนนี้ศักติคลินิกแปดปีแล้วค่ะกำลังจะเข้าสู่ปีที่เก้า
พอเปิดมาแล้วสิ่งที่พี่เห็น
ค่ะ
นะคะมีการแข่งขันทางการตลาดเนี่ยสูงมาก
ใช่
คลินิกเรามีจุดเด่นอะไร
ต้องบอกก่อนว่าแปดปีที่แล้วกับแปดปีนี้เนี่ยต่างกันเยอะมากเมื่อก่อนในซอยนี้เราเป็นคลินิกเดียว แปดปีผ่านไปมีเกือบทุกซอกซอยแต่แน่นอนค่ะว่าถ้าเราไม่มีจุดแข็งเราไม่มีจุดยืนของคลินิกเราเราไม่สามารถที่จะดำเนินการคลินิกมาแปดปีอย่างแน่นอนหลักๆของเราเลยคือเรามีการบริการหลังการขายดูแลลูกค้าอย่างดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประกันอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นโบท็อกถ้าฉีดมาแล้วกับเราไม่เห็นผลเราเคลมให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
มีระยะเวลาไหม
หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะหรือว่าอย่างในส่วนของไม่ว่าจะเป็นร้อยไหมแบบนี้ค่ะคือทำปุ๊บแล้วเนี่ยจะเห็นผลหลังจากที่ทำเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกผมแบบไม่ต้องผ่าตัดแบบนี้เราก็มีการการันตีรับประกันด้วยเหมือนกันแล้วที่สำคัญเลยที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจเรามาตลอดแปดปีคือเข้ามาแล้วสบายใจเราไม่ไม่ยัดเยียดคอร์สเราก็จะบอกว่าเราทำได้ส่วนไหนและส่วนไหนเราทำไม่ได้ก็จะแนะนำกันอย่างตรงไปตรงมาเขาก็จะเกิดความไว้ใจเราละเชื่อใจแล้วก็มันมีความสบายใจที่เกิดขึ้น
เอาง่ายๆว่าลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บมีปัญหาอะไรปรึกษาคุณหมออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ก็จะบอกตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้ให้แบบความคาดหวังของลูกค้าเกินไป
พอเปิดบริษัทมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการจ้างพนักงานเนาะมีลูกจ้างมีวิธีการบริหารคนยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เราต้องบอกก่อนว่าเราอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวก็คือเราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเจ้านายแล้วเราจะไม่รับฟังความคิดเห็นของพนักงานเราทำงานกันแบบเป็นทีมเวิร์กมากๆค่ะทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้หมดแล้วเราก็มาดีเบตกันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรมีข้อดีตรงไหนไม่มีข้อดีตรงไหนคือเรามีความเชื่อว่าการทำงานถ้าเรามีทีมเวิร์กที่ดีการที่ไปสู่เป้าหมายไม่ใช่เรื่องยากค่ะ
สุดยอดจริงๆเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีปัญหาแน่นอนปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอคืออะไร
ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าพอเราเปิดคลินิกแล้วเราก็ต้องมีโปรโมชั่นถูกต้องไหมคะพอคู่แข่งเห็นโปรโมชั่นเห็นบริการของเราก็ต้องก๊อป
อือฮึ
ก๊อปอย่างเดียวไม่พอลดราคาตัดราคาเราอีกแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องนำเขาค่ะการนำของเราคือฉันเห็นว่าคุณทำอันนี้ใช่ไหมคุณทำหนึ่งฉันทำสองคุณทำสองฉันทำสามด้วยการเราเอาเทคโนโลยีจากต่างประเทศนวัตกรรมจากต่างประเทศเราทำงานกันหนักมากเรา search หา research หาวิจัยข้อมูลจากต่างประเทศออกมาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเเกาหลีจีนทุกอย่างค่ะที่เราสามารถค้นคว้าวิจัยเอามาได้แล้วเราก็เอามาปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นใครอยากก๊อปก๊อปเลยค่ะเราก็จะเดินหน้าต่อไป
พอพูดถึงเรื่องแพ็กเกจแล้วเนี่ยแล้วน้องกวางเนี่ยมีช่องทางหรือวิธีทำการตลาดยังไงบ้าง
การตลาดของเราส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของหาลูกค้าใหม่กับลูกค้าเก่าเนาะส่วนลูกค้าใหม่เนี่ยเราก็จะเป็นการโปรโมทค่ะ Facebook เนี่ยก็จะเป็น main หลักเราโปรโมทมาตั้งแต่ Facebook เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่มีการแบบให้มีโฆษณาแฟนเพจนี้ก็จะเป็นช่องทางหลักของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าตลอดค่ะลูกค้าใหม่เราก็หาลูกค้าเก่าเราก็รักษาไว้ค่ะ
ทำธุรกิจมาขนาดนี้แล้วการทำงานเนี่ยมันต้องมีแนวคิดหรือหลักการในการทำธุรกิจน้องกวางมีแนะนำไหมคะ
แน่นอนค่ะแนวคิดการทำธุรกิจของกวางคือคนเราสามารถสวยได้ในแบบที่แตกต่างกันในแบบที่เป็นตัวของตัวเองอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ว่ากวางเนี่ยจะ research หาวิธีความสวยอะค่ะจากต่างประเทศเยอะมากแล้วเราก็เอามาปรับใช้ให้กับของคนไทยยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการยกกระชับหน้าใช่ไหมคะอย่างที่เห็นเห็นกันตอนนี้ในประเทศก็ส่วนมากก็จะเป็นการร้อยไหมหรือการผ่าตัดยกกระชับแต่ของกวางค่ะกวางได้เอาเทคโนโลยีนวัตกรรมของเกาหลีมาเป็นการเย็บชั้นผิวค่ะโดยไม่ต้องผ่าตัด
อือฮึ อืม
และอยู่ได้นานห้าปีซึ่งตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยก็แตกต่างจากที่มีอยู่ในประเทศแล้วก็ลูกค้า happy มากเพราะว่ามันสามารถดึงยกได้จริงเหมือนการทำศัลยกรรมแต่มันไม่เจ็บตัวขนาดนั้นค่ะ
อืม
และมันเห็นผลลัพธ์เลยหลังทำทันที
ไม่เจ็บด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าเทียบกับนวัตกรรมตัวอื่นที่เคยได้ยินมาอย่างเช่นพวก Thermage ไฮฟูพวกนี้อะคะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะอย่าง Thermage หรือ HIFU พวกนี้เนี่ยเขาจะใช้คลื่นความถี่คลื่นอัลตราซาวด์ในการทำแต่ของเราค่ะก็จะเป็นการเหมือนแบบเอาเข็มอะค่ะเข้าไปเย็บชั้นผิวแล้วก็เป็นการแบบยกแล้วก็เก็บปมด้วยไหมก็เหมือนผ่าตัดทั่วไปก็มีการเก็บเย็บตึงของเส้นไหม
ถ้ามีคนสนใจเนี่ยน้องกวางมีช่องทางในการติดต่อทางไหนบ้างคะ
สำหรับช่องทางติดต่อของทางคลินิกของเรานะคะตอนนี้เราก็จะมีอยู่สองช่องทางค่ะ ไอ จี กับทางแฟนเพจนะคะพิมพ์ search หาได้เลยนะคะ Sakticlinic ค่ะ ไอ จี ก็เหมือนกันค่ะ
ก็คือใน Facebook เลยใน Facebook กับ Instagram อือฮึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยน้องกวางมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับเขาไหมคะ
แน่นอนค่ะรายการนี้มาเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษค่ะเมื่อกี้กวางได้พูดไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการยกกระชับหน้าแบบไม่ต้องผ่าตัดที่คลินิกกวางเรียกว่า Fix Face นั่นเองนะคะเป็นนวัตกรรมจากทางเกาหลีค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าบอกว่าแคปหน้าจอมาเลยค่ะมาจากรายการนี้จะลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่หมดค่ะ เราแถมโบท็อกให้ด้วยค่ะ ในการ lifting ยกกระชับหน้า ให้ยกกันแบบให้หน้าเนี่ยยกกันแบบสุดๆไปเลย ยกไปยันดาวอังคารเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ <laughs> โอเค มีจำกัดไหมคะว่าจะกี่คนอะไรอย่างนี้
สิบ คนเท่านั้นค่ะ
สิบคนเท่านั้นด้วย ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คลินิกน้องกวางเนี่ยมีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มีอยู่สองสาขาค่ะ รัชดาแล้วก็ดอนเมืองค่ะ
ดอนเมืองนี่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงสงประภาเลยค่ะ
ดอนเมืองอยู่ตรงสงประภา
ใช่ ห่างจากสนามบินไม่กี่กิโลเองค่ะ ใกล้ๆกัน
แล้วก็ที่รัชดาแห่งนี้
ใช่ค่ะ
ท่านใดสนใจก็เข้าไป search ได้เลยศักติคลินิก รับรองเปิดเจอใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องกวางนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้พี่การเนี่ยสวยกลับบ้านไปด้วย
ยินดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> สำหรับเทปหน้าการจะพาทุกท่านไปรู้จักกับธุรกิจอะไร อย่าลืมตามกันได้ที่ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้การกับน้องกวางลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ